เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 24 มกราคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ สะเทือนทัพช้างศึกลือหนักเลยทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกจ่อคว้าตัวเจ้าหนูจูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยนะ โดยหลังจากมีการยืนยันออกมาแล้วนะว่าจูดสุนทรัพย์เบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 18 ปีตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและก็แยกทางกับต้นสังกัดเชลซีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับมี 4 ทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมไปถึงทีมจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับกองหน้าดาวรุ่งลูกครึ่งไทยรายนี้ล่าสุดสื่อในอังกฤษรายงานข่าวนะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทัพอยู่นั้นกำลังจะได้ตัวเจ้าหนูจูดสุนทรัพย์เบลไปร่วมทีมในเร็ววันนี้ ด้วยความที่ความสามารถของจูดสุนทรัพย์เบลนะฮะ ที่มีร่างกายสูงบวกกับมีความแข็งแกร่งแถมยังมีทักษะและการเล่นที่รวดเร็วที่สำคัญมีสัญชาตญาณกองหน้าการเข้าจบสกอร์ที่เฉียบคมจึงเป็นเป้าหมายสำคัญของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเรือใบสีฟ้าที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมซึ่งหากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตัวจูดสุนทรัพย์เบลไปร่วมทีมย่อมส่งผลต่อทีมชาติไทยที่กำลังหวังจะได้ตัวกองหน้าลูกครึ่งไทยรายนี้มายืนแดนหน้าให้กับทีมอยู่เร็ววันซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองคือกุนซือที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการปั้นนักเตะและก็ดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยมหากจูดสุนทรัพย์เบลไปอยู่ในมือของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วมีโอกาสสูงที่เขาจะมีชื่อเล่นกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งและนั่นจะทำให้โอกาสที่แฟนบอลไทยจะได้เห็นจูดสุนทรัพย์เบลมายืนล่าตาข่ายในแดนหน้าให้กับทางทัพช้างศึกก็น้อยลงไปทันทีสำหรับทางจูดสุนทรัพย์เบลคนนี้คือกองหน้าตัวความหวังที่จะเข้ามาเติมเต็มกลางจังหวะการจบสกอร์ของทีมชาติไทยเพื่อจะช่วยยกระดับไปลุยศึกฟุตบอลโลกครั้งแรกและมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยก็อยู่ในระหว่างการติดตามและดำเนินการในเรื่องนี้กำลังรอคำตอบจากทางจูดสุนทรัพย์เบลอยู่ในเวลานี้นะผมเป็นว่างานนี้แฟนบอลไทยได้เจอเรื่องตื่นเต้นอีกครั้งก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าเจ้าหนูจูดสุนทรัพย์เบลคนนี้จะได้มีโอกาสย้ายมาที่ไทยในช่วงไหนกันแน่เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ สื่อเวียดนามสรุป 4 ปัจจัยความห่างวีลีกและไทยลีก โดยสื่อใหญ่ของทางเวียดนาม onesport.vn นะฮะเปิดเผยได้ว่า 4 ปัจจัยทำวีลีกห่างไกลไทยลีกมากขึ้นทุกที ทั้งที่อันดับฟีฟ่าแรงกิ้งเวียดนามนั้นอยู่อันดับที่สูงกว่าทีมชาติไทยชัดๆแต่สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวชี้วัดคุณภาพฟุตบอลของเวียดนามที่พัฒนามากกว่าไทยความแตกต่างลีกฟุตบอลของ2ประเทศมากกว่าวีลีกยังต้องการที่จะปรับปรุงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากมายแต่ในทางกลับกันไทยลีกเองก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงแม้จะยังต้องมีการปรับปรุงอยู่หลายอย่างก็ตามทีแต่ด้วยคุณภาพตัวผู้เล่นโครงสร้างพื้นฐานนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ดีที่สุดของภูมิภาคในครั้งนี้ ทางสื่อเวียดนามเองยังระบุด้วยนะว่าก่อนที่ชนาธิป สงกระสินจะไปเป็นสตาร์ที่เจลีกญี่ปุ่นเขาคนนี้ก็เติบโตมาจากที่ประเทศไทยและมาจากไทยลีก สื่อเวียดนามได้สรุป4ข้อปัจจัยที่ทำให้เกิดความห่างระหว่างวีลีกกับไทยลีกดังต่อไปนี้เริ่มจาก1ก่อนก็แล้วกันการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน นี่เป็นปัจจัยที่แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนในแผนการพัฒนาการแข่งขันของทีมชาติไทยเมื่อเทียบกับเวียดนามไทยเน้นลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างมากสนามฟุตบอลได้ใช้พันธุ์หญ้าที่มีคุณภาพพร้อมด้วยทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในการดูแลสนามหญ้านั่นคือเหตุผลที่พื้นหญ้าในสนามของไทยลีกไม่ด้อยไปกว่าสนามชั้นนำในพรีเมียร์ลีกขณะที่สโมสรในเวียดนามมักลงทุนในแง่ของบุคลากรรวมถึงโค้ชนักเตะหรือสื่อเพื่อสร้างชื่อเสียงระบบสนามในวีลีกมีคุณภาพค่อนข้างแย่ด้วยอุปกรณ์ที่เก่าหญ้าที่หยาบทำให้คุณภาพของเกมลดลงเนื่องจากลูกบอลกลิ้งผิดวิถีประกอบกับความกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 2 ไทยลีกมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากถึง 18 ทีม เท่ากับจำนวนทีมในบุนเดสลีกาเยอรมนี โดยมีโซนตกชั้นทั้งหมด 3 ทีม เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลทำให้ลีกสูงสุดของพวกเขามีการแข่งขันกันสูง ไม่ด้อยไปกว่าฟุตบอลที่พัฒนาแล้ว อย่างเกาหลี ญี่ปุ่น หรือยุโรป นอกจากนี้ฟุตบอลดิวิชั่น 1 ของไทยยังเป็นแหล่งกำเนิดการพัฒนาเยาวชน พวกเขามีการฝึกฝนนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพ แต่ก็ยินดีที่จะขายพวกเขาเพื่อทำกำไร ค่อนข้างคล้ายๆกับทางทีมในยุโรป เช่นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม FC ปอร์โต เบนฟิก้า หรือว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งกลยุทธ์นี้ช่วยทีมเล็กๆ มีเงินเข้าทีม และผู้เล่นอายุน้อยก็จะได้สั่งสมประสบการณ์ไป และส่งเสริมศักยภาพพวกเขาอย่างเต็มที่ ส่วนทางด้านของวีลีกนั้นมีแค่ 14 ทีม ส่วน First Division มีเพียงแค่ 12 ทีมเท่านั้น อัตราการเลื่อนชั้นคือ 15 แต่ First Division มีคนสนใจน้อยมาก แถมไม่มีผู้ชมเลย แม้แต่นักเตะที่ First Class ยังไม่เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่นัก ต่อมาข้อที่ 3 ตั้งแต่ฤดูกาล 2563 เป็นต้นมา ไทยลีกใช้ตารางการแข่งขันตามมาตรฐานของยุโรป คือตั้งแต่ฤดูกาลใบไม้ร่วงปีนี้ถึงฤดูหน้าร้อนปีหน้า สิ่งนี้ส่งผลดีต่อลีกของพวกเขาเป็นอย่างมาก เพราะจะได้รับการจัดสรรตารางการพักผ่อน และเล่นในสโมสร และก็ทีมชาติตามตารางฟีฟ่าเดย์อย่างสมเหตุสมผล ในทางกลับกัน ตารางการแข่งขันยังช่วยให้เวลาโอนไทยลีกตรงกันกับทัวร์นาเมนต์ระดับสูงอีกด้วยทำให้สโมสรสามารถส่งออกผู้เล่นไปยังทัวร์นาเมนต์สำคัญและยังสามารถซื้อผู้เล่นที่มีคุณภาพได้จากตลาดซื้อขายนักเตะเพิ่มเติมด้วยนะขณะที่ทางวีลีกเองคาดกันว่าการแข่งขันจะเป็นไปตามไทยลีกในการเปลี่ยนแปลงตารางอย่างไรก็ตามนั่นเป็นเรื่องราวของอีกหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลปัจจุบันนักเตะยังคงต้องเล่นตามตารางเดิมโดยมีแมตช์โหดในช่วงกลางซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะฮะ นโยบายการซื้อนักเตะต่างชาติโดยสโมสรต่างๆของเวียดนามเนี่ยมักจะซื้อนักเตะจากทางแอฟริกาเพราะสุขภาพแข็งแรงและค่าตัวถูกในขณะเดียวกันไทยให้ความสำคัญกับผู้เล่นจากบราซิลเป็นขุนพลต่างชาติที่มีลูกเล่นเทคนิคต่างๆของพวกเขามากมายช่วยยกระดับคุณภาพการแข่งขันจากสถิติในปี 2563 ผู้เล่นต่างชาติ 1 ใน 3 ที่เล่นในไทยลีกเป็นผู้เล่นชาวบราซิลนโยบายและก็แผนการพัฒนาต่างๆช่วยให้ไทยลีกเหนือกว่าวีลีกของเวียดนามอย่างสิ้นเชิงเมื่อทศวรรษที่แล้ววีลีกเนี่ยเป็นหนึ่งในลีกชั้นนำของเอเชีย แม้แต่สตาร์ไทยอย่างทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็มาที่นี่แล้วเพื่อจะแข่งขันและก็หาเงินแต่ปัจจุบันไทยลีกอยู่อันดับ 9 ส่วนวีลีกอยู่อันดับที่ 14 เท่านั้นนอกจากนี้การยกระดับทีมไทยลีกยังช่วยให้มูลค่านักเตะทีมชาติไทยพุ่งสูงขึ้นไปอีกด้วยอาทิเช่นชนาธิปกองกลางทีมชาติไทยที่ราคาค่าตัวใน Transfer Market มากถึง 2.4 ล้านยูโรซึ่งมากกว่านักเตะเวียดนามทั้งทีม 1 ล้านยูโรอีกนะ นี่ก็เป็น 4 ปัจจัยที่ทางเวียดนามนะฮะได้กล่าวถึงว่าทำไมวีลีกถึงต่างกับไทยลีกมากมายขนาดนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันนี่ครับตำแหน่งใหม่ชนาธิปโทรุโอนิกิเผยเตรียมจะสร้างฟอนตาเล่โฉมใหม่นะ โดยจับตาชนาธิปสงกสินยืนตำแหน่งใหม่ให้ดีเมื่อทางโทรุโอนิกิกุนซือใหญ่แห่งทัพอาซูโรเนโรประกาศก่อนศึกเจลีกฤดูกาลใหม่นี้จะเปิดฉากกันขึ้นและจะสร้างทีมใหม่เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดของผมก็คือการยึดแชมป์เจลีก กุนซือญี่ปุ่นประกาศในงานแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ลุยศึกเจลีกในฤดูกาล 2023 จับตาให้ดีชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยของเรากำลังจะรับบทบาทใหม่บนชินฟรอนตาเล่หลังสื่อญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าชนาธิปสงกสินถูกจับมายืนตำแหน่งตัวรุกอย่างเต็มตัวไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับเหมือนกับฤดูกาลก่อนตรงกลางนี่แหละครับโทรุโอนิกิจะต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่อย่างแน่นอนผมต้องการสร้างทีมใหม่ตั้งแต่ต้นด้วยความละเอียดฐานะผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งที่สุดเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดของผมคือการยึดแชมป์เจลีกกลับมาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลสำหรับโปรแกรมนัดเปิดฤดูกาล 2023 ชนาธิปสงกสินเตรียมทำศึกคานากาวะดาร์บี้คาวาซากิฟรอนตาเล่เปิดสนามโทโดโรกิสเตเดียมรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจชนาธิปสงกสินของเรากันด้วยครับและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 24 มกราคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ